น้อมบูชิต พระกิตติคุณบุญปกฟ้า พระองค์ท่านทรงเมตตาปวงไทยถวิล เชิดพระราชกรณีสีแผ่นดิน ไทยทุกถิ่นพระผดุงรุ่งวิไล สนองพระราชโครงการงานแห่งชาติ บำรุงราษฎร์จำเริญรัฐพิพัฒน์สมัย ศิลปาชีพดอยดงสัตว์พงไพร พระทรงสร้างรักษาให้ภัยอำพล ทั่วโลกรู้แรงบุญพระหนุนชาติ บรมราชจักรีแผ้วแก้วกุศล ประดุจราชมารดา รักปวงชน คู่พ่อหลวงภูมิพลพลังแผ่นดิน แผ่นดินไทยแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม จึงเลิศล้ำร่มเย็นเป็นนิจสิน เพราะโพทองป้องข้าฟ้าธรณิน ทิพวารินโลมประชาสถาวร อบจ.ท้องถิ่นสุโขทัย อัญเชิญไทยเทวฤทธิ์มหิศร ทั้งคุณพระรัตนตรัยถวายพระพร ตราบนิจนิรันดร ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายมงคลศรีอ่อน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย